พี่น้องและจ้า
เอาพี่น้องน้าสาวเพิ่นเสีย ไปโรงเรียนจักมื้อเลยล่ะตั้งแต่เมื่อบ้านนี่
ลายมือ
หลายมื้อเออ <laughs> โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องอาตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้กะอยู่บ้านสายบุญเด้อพี่น้องเนาะมามื้อนี้กะ <laughs> นั่งอยู่เพื่อนไอสาเพิ่นพี่น้องเนาะโดยมายืมโทรศัพท์ไอสาสิโทรหาน้องน้อย เพราะว่ามี FC หลายคนพี่น้องเพิ่นก็คิดฮอดน้องน้อยเนาะให้น้องอาตี้โทรหาเป็นวิดีโอแน่ว่ะเพราะว่าก็แชทนำเพิ่นอยู่พี่น้องแต่ก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะแบบว่าแต่ละมื้อก็มีแต่มาแบบนี้แหละกะน้องอาตี้ก็มีโทรศัพท์หน่วยเดียวหั้นนะมันก็โทรบ่ได้พี่น้องเพราะว่าหน่วยนี้ก็เอาถ่ายคลิปแล้วก็แล้วเลย ก็เลยมายืมโทรศัพท์ไอ้ซาเพิ่นนี่แหละพี่น้องเด้สิโทรหาน้องเพิ่นเนาะจักเพิ่นสิว่างหรือบ่พี่น้องเอ้ยถ้าบ่ว่างก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็ย้านว่าไปโรงเรียนหั้นนะมื้อนี้วันพฤหัสเนาะ
แม่นบ่
แม่นบ่
มันพุธ
วันพุธหรือพฤหัสวันพุธเนาะ
แม่น
แม่นๆโดยเอาเดี๋ยวสิโทรหาน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ก็บ่เป็นหยังย้านว่าไปเรียนเนาะได้แล้วนี่ <laughs> มืดแท้สบายดีล่ะ คือบ่ได้ยินเสียงเจ้า
อืม
ได้ยินบ่อืมมันมัวพี่น้องไอ้กล้องเพิ่นน่ะแต่ว่ากล้องเอื้อยน่ะเห็นอยู่เดะมันมัว คือมืดแท้กล้องเจ้าเออออกมาแจ้งๆแหน่ <laughs> มื้อจั่งใดมื้อนี้คือว่าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ล่ะมื้อนี้ไปเรียนอยู่บ่
ไปอยู่
อ๋อไปอยู่กินหยังเป็นตาแซ่บแท้อะนะ <laughs> มันอยากมัวๆซะดอกพี่น้องเอ้ยเนาะกล้องเรานี่บ่อยากแจ้งโอ้เห็นแต่หน้าผาก <laughs> โดยตอนใดเจ้าสิกลับอันกลับบ้านเจ้าน่ะบ่
อันนี้แหละก้อนมาบุญแหละ
อ๋อมบุญแล้วแล้วก็กลับบ่อืมเจ้ามากับไผล่ะมาโมบุญนี่
มาจากไอชา
อ๋อมากับน้าสาวแน่ <laughs> เห็นแต่ปากมืดแล้วกล้องเพิ่นบ่คือกล้องอันนั้นเลยอืมเป็นพี่น้องบ่ล่ะเพิ่นเสียนะพี่น้องบ่พี่น้องป้าเจ้าบ่
พี่น้องและจ้า
เอาพี่น้องน้าสาวเพิ่นเสียอืมเพิ่นก็เลยมาโมบุญพี่น้องทางฝั่งลาวเราเนาะก็ไปนำกันนี่แหละมึงนี่เห็นคักอยู่เด้ซะพี่น้องอันนี้ลุงป้าเห็นหน้า <laughs> เพิ่นคิดฮอดได้น้องน้อยเอ้ยคิดฮอดเจ้า ให้เอื้อยโทรหานี่เนี่ยกินขนมบ่นะแขวเหียนเด้ <laughs> <laughs> จั่งใดคิดฮอดเอื้อยอยู่บ่นี่คิดฮอดอยู่บ่ คิดฮอด โทรสัญญาณก็บ่ค่อยดีเด้อพี่น้องทางบ้านเพิ่นเนาะมันก็เป็นเซเป็นหยัง มีเซอยู่บ่ล่ะเจ้าไปนะมีบ่ <laughs> โดย เพราะว่ามาก็ มายืมโทรศัพท์เพิ่นโทรพี่น้องเอ้ยคิดฮอดอยู่มามื้อนั้นก็ยืมของเอื้อยสาคือกันมามื้อนี้ก็คือกันเนาะเสิร์ชเป็นเพื่อนกับเอื้อยเพิ่นแล้วก็เลย อันนี้ เห็นหน้าน้องเพิ่นอยู่ ไปโรงเรียนจักมื้อเลยล่ะตั้งแต่เมื่อบ้านนี่
ลายมือ
หลายมื้อเออ <laughs> หลายมื้อว่ะ บ่ได้เป็นไข้เลยติไข้ขึ้นแล้วบ่
ไม่เป็น
บ่ได้เป็น <laughs> สิมาหลิ้นนำเอื้อยอยู่บ่นี่สิมาอยู่บ่ฮะ
มาเด้อมาเด้อคิดฮอดอยู่ได้
เนาะเอื้อยสาคิดฮอดได้เคยเห็นเพิ่นอยู่บ่ล่ะเคยบ่
เคยเห็นอยู่บ่ คิดฮอดอยู่ได้แบบนี้ได้ เว้นนั่นเว้นน้องน้อยนั่นภูมิใจอะไร
<laughs> โดย เพิ่นอาจจะเบิ่งในคลิปหั้นแหละ
แม่น
โดยเอื้อยสาเพิ่นเด้อพี่น้องทางนี้เอ้า
โน้ยสบายดีเด้อเนาะบ่าลุงอยู่
โดย
ทุกผู้ทุกคนเนาะ
มายืมโทรศัพท์เพิ่นโทร มีเวลานะมาหลิ้นนำเอื้อยแหน่เด้อว่างๆนะ <laughs> หรือว่าให้เอื้อยไปหลิ้นนำบ่ หึ
เทียมารินนั่ง
ให้เอื้อยไปหลิ้นนำเจ้า เอื้อยบ่รู้ทางไปซ้ำแล้วนี่ <laughs> แม่หล่าพุ่นแหละรู้ทางไป โทรหลิ้นนำแม่หล่าอยู่บ่ล่ะ กินขนมยาง ระวังอันนั้นเด้อเป็นหวัดเด้อ
มันฆ่าข้อเด้อ แม่นน้องยามันฆ่าข้อดอก
ข้าว
ไปลงอื่นนะ
เพิ่นไปโมบุญกับน้องสาวเพิ่นว่าพี่น้องเป็นพี่น้องเพิ่นนี่แหล้ว อยู่คนละบ้านว่ะ มาแล้วก็เลยโทรหาน้องเพิ่นซะเพราะว่า มาก็ไกลเติบเนาะย้านว่าโทรศัพท์ก็บ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับหยังล่ะอีหล่ามื้อนี้นะกินแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยังน่ะ
มันจะง่าย
เอ้าเป็นตาแซ่บแท้อันนี้
มันจะน่าย
ป่นแมงจะนายค่ะเด้
แซ่บไหม
ทางบ้านนอกเนาะ
อ่า
แม่นเป็นตาแซ่บ มีแต่อาหาร
มีอันมีลวกผักอันผักห่มใส่จักหน่อยหนึ่งเนอะแซ่บปันยังแน่
เลย เพราะว่าอันมันบ้านนอกมันก็มีอาหารแบบธรรมชาติเนาะแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม นี่นี่ เจซ่าก็กินแต่ผักอันนี้แหละพี่น้องเลยนี่
นี่ <laughs> เออพ่อหลายๆอย่ากินหลายเดี๋ยวมันสิเป็นหวัดน่ะติดคอได้น่ะ
FC เพิ่นกินฮอดทุกคนทุกคนนั่นแหละ
แม่น FC คิดฮอดลุงป้า
นุ่งป่านี่แม่น
เคยเห็นเนาะพี่น้องบัดสุดท้ายบ่เห็นหั้นนะ แบบแวบไปแบบเดียว
ก็กินฮอดอยู่เนาะ
<laughs> กินกะแล่มบ่นะ
ใช่
มีกะแล่มเสย ตาแซ่บแท้เอื้อยอื่นน้ำลายนำเลย <laughs> เบิ่งแหน่พี่น้องให้แหนกะแล่ม ตอนแลงบ่ได้ไปเรียนซะบ่ล่ะตอนแลงน่ะ
บ่ได้ไปเรียนแต่ตอนเช้า
เอ้าเรียนแต่ตอนเช้าบ่ได้เข้าคาบแลง ตั้งใจเรียนเด้ออยู่บ้านเลย ถ้าเพิ่นหั้นบ่ให้พักก็ไปทุกมื้อหั้นแหละ เพิ่นเข้าแต่ตอนเช้าพี่น้องเนาะอยู่บ้านเพิ่นน่ะ พักตอนแลง <laughs> ไปกับน้าสาวขี่รถยังไปล่ะโมบุญน่ะรถไถบ่
บ่ได้ขี่ย่างค่ะ
<laughs> ย่างมาอ้าวมันใกล้บ่ล่ะคือย่างไป
ไกลเติบ
ไกลเติบอ้าวบัดนี้น้องสาวออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย <laughs> ไกลเนาะ
ใกล้แล้วบ้านนอกบ้านนา อืม
อืมย่างไป
มันคืออยู่ในเมืองมันคืออยู่บ้านธาตุเท่านี้เออยัง
โดย
พอย่างอยู่
<laughs> อืม เอื้อยรถคิดว่าขี่รถไถพี่น้องส่วนหลายทางบ้านนอกบ้านนาเรานี่ไปนาหรือไปหยังขี่รถไถเนาะไอ้สาเนาะ
แม่น
โดยอันนี้เพราะว่าย่างไปว่ะ
มันนี่ยามบุญแห่งกระเต็ก
น้องน้อยออกกำลังกายแล้วว่าอยู่บ้าน
กันได้ขี่กันได้
<laughs>
กันได้ขึ้นรถตักแตกมันก็
โดย
ย่านนั้น ยันเมื่อยอยู่จังว่า
บ่คืออยู่พี่เดะไปหันไปนี่ก็ขี่รถจักรเนาะ
แม่น
ก็คือว่าแล้วมันไกลโดยพู้แหนก็แลมลุงป้าอยากกินน้ำแล้วอันนี้
<laughs> พอแล้วล่ะเอ้ยกินกะแลมนะกินหลายเป็นหวัดได้
กิน กินแนวเย็นๆซ้ำ
แม่นอากาศหนาวๆสั่งแห่งดีของเดือนหาแห่งหนาว
อืม แม่นหนาวเด้อร้อน
แม่น
ร้อนบ่มันสิอั่นร้อนในหั้นแหละเนาะ อืม เห็นในกล้องก็ส่ำอยู่นำกันแหละนะ <laughs> เห็นหน้าเลย
<laughs>
อืม นั่นแหละ คือบ่ค่อยมีคนนี่ล่ะมีคนอยู่บ่คือเงียบแท้
มี
อืมมีอยู่ คือสิเงียบๆไปเรือนบุญเพิ่นว่าหั้นมันบ่ค่อยมีคนปานใดติเนาะ นี่
บ่ บุญนั่นอยู่ปากเซพู้น
เอาบัดนี้อันนี้ผัดไปยังไสล่ะเรือนนี่นะ
เออไปผากภูเข้าไป
อ๋อไปผากอันเพิ่นที่ว่าไปโม้ซื่อๆ <laughs> เลยคิดว่าจะมาเรือนบุญคือเงียบแท้ว่ะ อืม อย่ากลับค่ำเด้อย้านเด้อใครได้ไปกับอันน้าสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปกับผู้ใหญ่ เห็นแต่ตาแมบๆๆๆเดี๋ยวน้องน้อย <laughs> อืม จั่งใดอันนี้ล่ะเรื่องซอเรื่องอิหยังเจ้านี่ซื้ออยู่บ่ตั้งแต่มื้อน่ะมีได้อยู่บ่ หึ
บ่มี
บ่มีเอ้าเวลาเจ้าเข้าเรียนอันเอามาได้ซะ
ปึ้มบัวเดียว
อ้าวปึ้มหัวเดียว อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ อยู่ไกลซ้ำไปซื้อให้ก็บ่ได้แหล้ว <laughs> ปึ้มหัวเดียว บ่แม่นตั้งแต่เข้าแต่ตอนนั้นพู้นบ่อีหล่ะเหลือตั้งแต่ตอนพู้นบ่
โดย
อืม มีปึ้มหัวเดียวเข้าโรงเรียน อยู่ใกล้เอื้อยใครแน่เนาะสิซื้อให้อันนี้อยู่ไกลอยู่คนละบ้านซ้ำ <laughs> ในบ้านเจ้าก็เพิ่นขายอยู่บ่อีหล่ะแถวบ้านเจ้าก็ขายอยู่บ่
ขาย
อืมขายอยู่หากว่าทรงสิอันแพงอยู่ดอกเนาะ เป็นปึ้มเป็นซอพี่น้องเอ้ยบ่มีเนาะน้องเพิ่นมีแต่ปึ้มหัวเดียวเพิ่นว่า อืม นั่นแหละมีโอกาสแหละมาหลิ้นนำเอื้อยเด้อพักโรงเรียนน่ะ <laughs> สิพาไปเลาะตลาด ตลาดหลักแปดหั้นแหละ อืม จั่งใดอั่นเอื้อยบ่ได้โทรหลิ้นนำบ่อีหล่ะโทรอยู่บ่ บ่ คิดว่าเอื้อยโทรหลิ้นนำนี่ เห็นคักอยู่เพราะว่าถ้ามันบ่ตอบแสงแดดก็จะเห็นพี่น้องมันแดดเนาะ เอากบมาบัง <laughs> มันลมนำเนาะอาจจะได้ยินแต่เสียงลมหั้นแหละ เอากบบังเห็นอยู่ <laughs> เห็นแต่หน้า อันมื้ออื่นก็เข้าโรงเรียนอยู่บ่ล่ะมื้ออื่นก็ไปบ่
ไป
ไปแต่ยามเช้ายามแลงพักพี่น้อง <laughs> อยู่ลาวเรานี่เข้าตอนเช้าตอนแลงเนาะพักแต่วันเสาร์กับวันอาทิตย์สองมื้อ เพราะว่ามันอันนั้นเนาะบ่คือกันแต่ละบ้านก็ ถ้าเป็นผู้ใหญ่เรียนนี่มีแต่2 ชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงปลายเดะ อันนี้เด็กน้อย อืม แชตหลิ้นนำแม่หล้าอยู่บ่อีหล่าส่งหลิ้นนำเพิ่นอยู่บ่ หึ <laughs> อันให้น้าสาวหวีเหาให้อยู่บ่เจ้าน่ะ หึ
โดย
มีอยู่ดอกเนาะอันนี้น่ะ <laughs> เพราะว่าอยู่พี้ก็อัน หวีพี่น้องเอ้ย หวีแล้วก็อันเพิ่นพาไปสระอยู่ร้านหั้นน่ะบ่เลยบ่ค่อยมีปานใด เมือบ้านมีแต่หวีใช้หวีถี่หั้นแหละเนาะ <laughs> หวีเหาหั้นน่ะ สระเอาบัดนี้ ใครแต่อัน เมื่อบ้านก็ได้เข้าโรงเรียนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เคยเข้าหั้นนะเมื่อแล้วก็แบบ บางทีก็มีแต่ท่าเปิดเทอมพี่น้องไอ้เนาะอยู่ลาวเรานี่แต่ว่าอยู่ทางบ้านเพิ่นน่ะเข้าเลยเคยเข้าเลย สิพากันเมื่อจักโมงนี่ล่ะเมื่อค่ำแท้บ่
บ่ได้ค่ะ
บ่ได้ค่ำ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ9โมงปลาย10โมงแล้วพี่น้อยเนาะมาก็ เพิ่นมาโมบุญเพิ่นว่า <laughs> น้องน้อย บ่เห็น2-3มื้อพี่น้อยบ่เห็นหน้าเนาะก็ใหญ่เป็นสาวขึ้นแล้ว บ่ได้โทรหา <laughs> อันนี้ก็ยืมโทรศัพท์อันของเจ้าบ่เออสาวหรือว่าของผัวเจ้า
ของข่อยเองอะ
อ๋อของเพิ่นเอง
ตั้งแต่เมนูคำซ้อนชื่อให้
อ๋อโดย ก็เลยอัน search เฟซเพิ่นเข้าไปหน่อยเนาะ <laughs> เลยได้โทรหาน้องเพิ่นนี่แหละ เพราะว่าน้องอาร์ตี้ก็มีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะเวลาอันถ่ายคลิปอิหยังก็แล้ว แบบบ่ได้โทรหั้นนะ ก็เลยอยากมาโทรแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นน้องเพิ่นนำเนาะก็ FC หลายๆท่านเพิ่นก็คิดฮอดพี่น้องเพิ่นเคยเห็นหั้นนะ เพิ่นก็ว่าโทรเป็นวิดีโอให้เบิ่งแหน่ว่าเนาะประมาณนี้แหละ ก็เลย มาโทรหาน้องเลยมื้อนี้ <laughs> กินหยังอีกแล้วนะ <laughs> แครอทได้กินหลายนะ <laughs> กินกะแลมน้อยน้องก็ได้ อืม มื้อนี้ก็มาทางบ้านสายบุญเนาะ มาก็เลย มาโทรหาน้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยแวะมาทางนี้แหละ ตอนแรกก็ว่าสิไปทางดินภูวงพู้นแหละ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันเฮ็ด ยัง
เสียงลูกไก่ฮ้องไว้แต่เพิ่นแต่เพื่อ
โดย อยู่ในหั้นน่ะมีหยังเฮ็ดอยู่บ่ล่ะบ่ได้มีเวียกเฮ็ดช่วยเพิ่นบ่ หึ
บ่มี
บ่มีอ๋อคิดว่ามีเวียกเฮ็ด <laughs> โดยอย่าแล้วเดี๋ยวอันบัดเมื่อแล้วก็ถามเมื่อพร้อมน้าสาวเด้ออย่าไปไสเด้ คนละบ้านซ้ำ นี่ มื้อนี้ก็โทรมาหลิ้นนำน้องเพิ่นซื่อๆหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวก็เทื่อหน้ามีเวลาแล้วก็มีโอกาสจั่งสิโทรหาน้องเพิ่นใหม่ อันนี้ก็บ่ได้อยู่เรือนเด้อพี่น้องแต่ว่าใครแต่โทรหาได้อยู่เนาะมาก็บ่เสียเวลาหั้นนะ อันเพิ่นไปโมบุญเพิ่นว่า <laughs> โดย เพิ่นไปกับน้าสาวหั้นแหละย่างไปซ้ำ <laughs> บ่ได้ขี่รถไป เอาเด้อพี่น้องเอ้ยส่ำนี้ก็เดี๋ยวก็สิให้น้องเพิ่น อยู่ก่อนเนาะจักเพิ่นสิมีแนวเฮ็ดหรือบ่หั้นนะ เดี๋ยวเอื้อยมีเวลาเอื้อยโทรหลิ้นนำใหม่เด้อล่ะเด้อ
โดย
โดย เอา สบายดีเด้อ <laughs> โดย น้องเพิ่นบ่ได้อยู่เรือนพี่น้องนะแต่ก็โทรหาเล่นน้องนำเพิ่นบ่โดนหั้นนะย้านว่าเพิ่นอันนั้นมีเวียกเฮ็ดหั้นนะเพิ่นไปเรือน
เงินบุญ
เรือนบุญเนาะเพิ่นไปโมบุญพี่น้องทางฝั่งลาวเรา โดย
บัดไทยจักเจิญว่าจังได๋น่ะ
จักเอิ้นว่าเอิ้นคือกันบ่เนาะ โทรหลิ้นนำน้องเพิ่นจักเล็กจักน้อยเนาะมามื้อนี้ก็ ยืมโทรศัพท์เอื้อยสาเพิ่นพี่น้องเอ้ยใครแต่มันอันนั้นเนาะบางหน่วยนี่เขียนชื่อเฟซเข้าบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ก็บ่คือกันเนาะ โดยแต่ว่าใครแต่เขียนได้อยู่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มายืมโทรศัพท์เอื้อยสาโทรหาน้องน้อยเนาะมื้อนั้นก็ยืมของเอื้อยสาคือกัน โดยเดี๋ยวก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจากคลิปนี้ก็ไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี